สวัสดีครับวันนี้ตะลอนกินพาไปกินปลา Sarcastic fringehead นะครับปลาประหลาดแห่งท้องทะเลที่โคตรหวงถิ่นจนได้ชื่อว่าเป็นนักเลงแห่งท้องทะเลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ปากอ้ากว้างขยายใหญ่มากๆท่าทาง คือดุดันมากๆเลยฮะแล้วก็เป็นมื้อพิเศษของเราวันนี้นะครับร้านอาหารเขาแนะนำมาก็อดไม่ได้ฮะต้องลองฮะ และเนื้อชาติก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นปลาเนื้อขาวรสหวานอร่อย อืมโอเคละนี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ลองกินปลาแปลกๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเอามาฝากกันฮะปลา fringe head ครับผม ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตะลอนกินนะครับเราจะมีอะไรแปลกๆแบบนี้มาฝากกันเรื่อยๆเลยคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ว่าก็เป็นปลาแปลกๆที่อยากเอามาฝากกันครับผม ครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเวลาเราเจอปลาแปลกประหลาดที่เราไม่เคยกินมาก่อนอย่างน้อยก็ควรจะได้ลองทานกันสักครั้งหนึ่งครับเป็นกำไรชีวิตครับผม